สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับมื้อนี้สิไป ตั้งโรงทานบ้านพ่อชัย พนมไพรบ่พ่อ
พนมไพร
พู้นน่ะ หากินข้าวทงตัวบัดนี้ไปทำบุญแล้วก็หากินข้าวทงพนมไพร หาพี่น้องไปบัดนี้ เอ้ยหยังเอาเด้อครับอ้าโธ่ พี่น้องเอ้ยโรงทานโรงทาน
ไปแล้ววันนี้ครับ
มื้อนี้มาทำโรงทาน
ฮะ
อะไรให้จอดใส่
โอ้คนละเจ้าเจ้าเดียวกัน อาหารคนละอย่างเขาต้องแยก
นะครับไปก็ไปสิตัวว่าซั่นเถาะ เนาะอ่ะขอบคุณพี่น้องของเฮา อัน ป้าโต เป็นตะบวนเดี๋ยวเอาไทยโฮกไทยโฮก ครับผมไทยโฮก คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องนะครับ อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี
เอาเอาบานนี้เชิญเชิญเชิญผู้นำมาเด้อบานเด้อเอาผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยแพทย์สารวัตรกำนันเออเขาเขาไปถ่ายรูปน้ำน้ำพลอยไผ่พวกยับเข้าไป เออโอ้ย คุณแจ เออ เอากุญแจรถเด้อผู้ใหญ่บ้านหมู่เก่ากุญแจรถไปเอามาคืนด้วยเป็นของผู้ซอยหมู่ซี บอกแล้วว่าจะยักกัน ผู้สีทนเลยนะ เออ ขออนุญาตแจ้งโรงทานนะครับท่านร้อยตรีวิชัยชาลมานนะครับเป็นหมูทอดข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมเด้อพี่น้องแต่ว่า หมูหั่นทอดนะครับเออจังน้อยจัง เออจังกินก็ได้ดอก เออเอาจังคอยกิน เออเขากิน ในท้ายเลย
ลูกครับ มื้อคืนอยู่เกษตร มื้อแลงนี่สวัสดีครับแม่ จ้าถ่ายได้เด้อบรรยากาศ พี่น้องหลายหลาย
เป็นน้อยเป็นน้อยนะครับ
อ้วนแล้ว
แกเริ่มแกเริ่มนี่
อ้วนแล้วอ้วนแล้วแม่
นี่สีแล้วนะครับเดี๋ยว
อ้วนแล้วป้าแต่แซ่บแท้
แต่ภาษาบ้านเขาว่าหมูเหลืองแล้วเด้อ
คนหลายหลาย
ทางภาษา
เบิ่งอยู่บ่
ภาษาไทยเขาว่าปลูกแล้วนะครับมันเป็นสูตรเด็ดนะครับ
จ้า
มา
เออเนี่ยเนี่ยเจ้าเที่ยวได้ตัวนี้
เดี๋ยว
อ้าว
คุณภูนะครับขออนุญาตก่อนนะครับบทเท่าไหร่นะ
เอาลูกหลานฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่ทางด้านล่าง
รถหมายเลขทะเบียนเก้าสองสี่เจ็ดนะครับ ขออนุญาตเลื่อนรถ
อัน
ยี่ห้อไหนล่ะทิศ
อันอันลูกหลานอนุญาตอนุญาตให้พ่อใหญ่ทำงานสักวันเดียวก่อนเด้อ
รถเกี่ยวไปก็ได้คือกันพอสิเลื่อนรถก่อน
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
อย่างนี้อย่างนี้ครับ
ให้ให้ให้พักในสักวันให้พ่อใหญ่ทำงานทางบนศาลาสักวัน
ข่าวไกลตัวนี้
เอาหมูนี่พี่น้องก็กำลังกินข้าวกำลังสุลมุนอยู่ขณะนี้ ผู้ใดกินข้าวแล้ว ฟังผมเด้อ ทำความสะอาดสถานที่มองเข้าสีนังสีเศร้า สอง ให้ไปเอาผ้าไตรของไผของมันอยู่ทางด้านตะวันออกศาลานี่เด้อ
จ้า แรงอยู่ใส่ก่อน อาสามารถเหรอ
แล้วก็ทำความสะอาดให้เป็นแปลนสะก่อน
จังหารจังหาร
สินไม่ไหม มันเสียมานั่งหะกลอดซองเฮียอยู่นี่มูเนี่ย
อ๋อบ่
มันจะได้เป็นโต๊ะยาก เพราะเป็นไปได้อยู่ในถ้วยทำความสะอาดไปเบิดโลดแห่งดีไหล เออ แล้วก็พอใหญ่แม่ใหญ่ ทุกผู้ทุกคนเด้อ เออ ถ้าถวายกฐินสักวัน บาที่นี่
กอดแท้ตัว กอดอีหลีตัว
ที่ถวายกฐินนี่มันต้องทำความสะอาดพื้นที่ เพราะว่าที่ทางบน อาสงฆ์เอามาทำความสะอาดให้เพิ่น เออ
ไอ้มันยอด
แล้วก็ทางด้าน
ไปมาครับ
โม่เฮาไปกินข้าวกินปลาทำความสะอาด แล้วก็ไปเก็บเอาผ้าไตรก็จะไปงานกัน ใจดีๆตัวนี้เด้ตัวมันสิพาหมู่เจ้าอยู่มุดหงิดอันหนึ่งนะนี่ผมเตือนไว้เด้อ ยาสมุนหงิดเด็ดขาด ตัวไหนเจ ตัวหมู่เจ้าพี่น้องสิไปเอาผ้าไตร หาของเจ้าของมาเห็นก็สิจมไปที่วันที่นี่ แต่ว่าผู้ใดไปใช้นะเว้ยมันสิหงุดหงิดทำใจเจ้าของให้มันดีไว้ เออ ผมเขียนไว้มีชื่ออยู่ดอก เจ้าภาพ ไม่ใช่สี สามกองกับผ้าไตรหนึ่ง เป็นเขียนไว้
ตอนนี้กำลังไทย
เออเพราะมันมาไก่สามกองมาสามไตร อันกรรมการเพิ่นประชุมกันแล้ว ให้มีไตรหนึ่ง หรือคำว่าเจ้าพี่น้องมีหลายใจกับว่าจะว่าอีกคือเก่านั่นละ เออตอนเจ้าพานี่ตัวสำคัญสำคัญผมพากันเกี่ยวห้อยย่าขามสงสารไปเด้อพอ ท่านสิล่อไปนั่นย่านแต่เหือมุเจ้าลมบ่มีมุมสู่นิพพาน มันเสียมาลมบัดจอเพราะฉะนั้น ให้ทำจิตใจดีๆคือจังมือเศร้านี่นะตอนถวายจตุปัจจัยคือมวนขัดจะมาเอาบุญไหม เบ้ย พยาบาลโมซองนั่งเยี่ยมเปื่อยๆเลยผ่านมาเงี้ยน เออ อ่า คือผมมานั่นละ มันอยู่ในหันละมันหนีไปใส่ดอกว่าที่มีซื้อเจ้าของ อันฝากไปกับพ่อใหญ่ลุงแก่ไปใส่ละ เออเดี๋ยว มันเอง ดูที่มันขันตอนนี่มันก็สิมีทำการ มารับศีลสักวันอีกอยู่เด้ ว่าเนี่ยเอาขันหามาใส่ เตือนไว้ เออ บาทที่นี่ฟังเด้อ ผู้ทางเทิงฟังได้บาทนี้เด้อผู้ทางใต้มันยังยังกระไดยินเดียวละ
เอาบักไสมาเฮ็ด
หมู่เจ้าพี่น้อง เครื่องบริขาร ปัจจัยไทยทานกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ อาชีพถวายภิกษุสงฆ์เราก็เตรียมไว้ เพื่อกับของหาเนาะ เตรียมไว้ก็คือขันหา
เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลุงป้านาอาเพิ่นกำลังซอยกัน
มาตั้งพี่เด้อจักตอนนะ
นะ
บ่
ว้าย
ปลาร้าคือบ่มาขายปลาร้าเจ้าของนั่น
เพราะแต่เป็นโรคเก่าน้ำเพิ่นนะ
โอ้ยปลาร้าเฮ็ดอยู่ยังบ่มาขาย
จ้าเศร้าเฮ็ดแล้ว
เสาอะไรซะบ่
จ้าเศร้าแล้ว
เห็นคือเสาไว้เลย
มันเจ๊งแล้ว
มันปลาแดกอืด
<laughs> เออสาธุสาธุสาธุ
ไปมาสาปลาน้ำตุกข่อยแล้วจังได้ปลาแดกไหล
นั่นน่ะสาไปมื้อนี้
โอ้ยเกี่ยวเขาแล้วลงสาปลาหน่อยขายโลละยี่สิบบาทนึง้ปลากระดืด
ติโอ ย มักอยู่แล้วบรรยากาศนี่เนาะ
เอ้ยยังเป็นหนองปลาปลาบืดบ่อยาก
เนาะเนาะ
เออ
อืมจ้าอันนี้แม่
เพิ่นยกมือใส่
ได้หยังแน่ล่ะบัดนี้
บ่เอาหยัง
เอายืนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เอาหยังนี่
โอ้ขอบคุณครับ
บ่เอาหยังดอกมุ่น เอาแต่ยังสี่ละบ่
เออ
เฮ็ดตะตาขาย
โอ้ตะกร้าขาย
ตาถาดกันไป ถึงไปทอดกฐิน
จ้า เอาเอาเอาพี่น้องกำลังรอ ใจเย็นเด้อวัยรุ่นเด้อ วัยรุ่นใจเย็น สวัสดีครับ มีหมูทอดมีหมูทอดพี่น้อง
เอาอะไรเตรียมพร้อมแล้วไป
บ่วิดีโอมื้อนี้มาเฮ็ดโรงทานกับน้องกุ๊กกิ๊ก
จะตัวปัจจัยจะมาถามเนี่ยจะมาจะมาใส่
จ้าพาพี่ใหม่มาทำโรงทาน
มันเองสิมาสิมา กาทินนายอัครตุง
บุญกฐินบุญกฐิน
จะจะตัวปัจจัยมันสิได้มาพร้อมกันไปหมดเด้อ
จ้า
ถ้าตัวปัจจัยของกฐินบ่ท่านพร้อมให้เฮ็ดให้มันพร้อมมาเด้อเออ
บ่ได้พี่น้อง
ทางบนเพิ่นพร้อมแล้วเจ้าภาพ
เทวดาเจ้าทั้งหลาย ที่สิ่งสถิตอยู่เบื้องทิศบุรพา มีท้าวสักกะรักขาเป็นประธาน มีพวกคนท่านเป็นบริวาร จงเสด็จลงมาร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐินทานกับพวกฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย ในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิด บัดนี้เราเทพยดาเจ้า
เอาอันแต่เฉพาะสามไตผลก็ได้ดอกแต่เฉพาะสามไตผล
ทั้งหลาย ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโห สัพพสาสถิมหาราชา สัตติโสปะทินังอนุโมทันตุ ข้าทิศอยู่เบื้องทิศปัจฉิม มีท้าววิรูปักขาเป็นประธาน มีพญานาคเป็นบริวารขอจงเสด็จ ลงมาร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐินทานกับพวกฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย ในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิด บัดนี้เราเทพยดา
นะโมก็กล่าวไปแล้วกล่าวคำถวายไปเลย ครับตัดสวดตัดเตาตอนเพื่อใช้เวลาเป็นประโยชน์ พร้อมแล้วเนาะ อิมัง
มัง
ภันเต
ภันเต
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ของ ชาวบ้านสระแก้วหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สี่หมู่ที่เก้า และปัจจยทานาธิบดีผู้มีศรัทธาอุตสาหะที่มาจากทิศทั้งสี่ ได้น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐิน ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำ ซึ่งกฐินฐานกิจตามพระบรม
งามแลง วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น ไปท่าแปลงทุกเต็งสุผมและประกมมาซองไปท่าแปลงทุกเต็งสุผมเลี้ยประกมมาซองเอาทำน้องและลมไม่เหลวและลงสู่เขาลังเอาจะตั้งและคือต่อลองงามกายให้นั่นเคยโบสองว่าเจ้าเบื่อน้องจะมาเห็นกระเพาะกระนอนแต่เราอยู่อย่ารอพา ติดดังแล้วลืมทางที่เคยเที่ยวโอ้ ไม่ดอกกระเจียวลืมมนเราแล้วหรือไรคนผู้ปีน้อยไอ้คอย ตาเลียวโอ้เจ้าอยู่จังใด จดหมายก็บอกหา แน่ ไม่แม่อยู่ใส่น้องไม่แม่อยู่ใส่น้อง
พี่น้องร่วมกันบริจาคครับปอยฝ้ายเด้อ
ไอ้มาขอกับ
อ่าร่วมกันบริจาคร่วมกันบริจาค
น้องฟ้า เจ้าเป็นรักเจ้าซึมเศร้าเหงาอยู่ผู้เดียวเด็ดดอกกระเจียวแล้วหาคนเป็นผู้ ป่านนี้ชมตรูอยู่ใส่
ร่วมร่วมกันบริจาคด้วยร่วมกันบริจาคด้วย
น้อง ขอบคุณครับ สวดสวดเจ้าของในพี่น้อง พลคนประสงค์ใส่ปล่อยไฟมาได้จังได้ เออมาหลายปีแล้วครับ เอ่อต้องขอบคุณคุณพ่อวิชัย